ลงมาดิพี่ ลงมา ลงมาก็ ลง มาลงมาเย้
A message from the Sultan. As all must sleep the sleep of the ancients.
เฮ้ย เก็บเร็ว บอกเลยงานเร็ว เฮ้ยโดนไฟครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทุนนิยมครับ อย่าไม่เยอะแล้วกัน อย่าไม่เยอะ มาครับผมด่านที่สามสิบนะผม Eye of the Camel นะครับ ด่านนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็โดนเอาเปรียบตามเดิมนะครับ ก็เงินเรามี สองพัน เงินเขามี แปดพัน แต่ที่เรามันดีขึ้นมาหน่อยก็คือเรามีพันธมิตรนะครับคือสีส้ม เขาจะมีสีฟ้าสีเหลือง ซึ่งผมได้ดูเมืองแล้วบอกเลยว่าสีเหลืองตียากมาก ส่วนสีฟ้ามันอยู่ติดกันเราเงี้ยเราจะกดมันด้วยป้อมครับผม มาดูด่านจริงกันครับ สีฟ้าเขาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็สีเหลืองอยู่ข้างด้านบน สีเหลืองเป็นสมรภูมิที่ดีมากเลยครับ คือเขามีแร่อะไรให้เก็บทุกอย่างในแถวนี้นะ แต่เราอะเดี๋ยว เราก็รวยเช่นกันครับ
Your popularity is falling.
ถ้ามันให้เรามาขนาดนี้เรารวยนะครับ ส่วนสีฟ้าเราจะกดแล้วเราจะฆ่าเขา พอเราฆ่าเขาเสร็จปั๊บ เราจะยึดพื้นที่ จากนั้นเราจะฟาร์ม ให้ได้เยอะ แล้วจากนั้นค่อยส่งคนบุกทางนี้ครับ โอเค เอาตามนี้ เริ่ม มาครับ ต้องเร็วๆหน่อยนะ ชักช้าชักการก็ไม่ได้การ
My bow is yours.
อืม ตั้งแม่งตรงนี้เลยครับ จะจื้อวะ
Your Grace.
Recruits needed, sire.
A message from the Lionheart.
These are desperate times, my lord. You will need all your courage in the days that lie ahead.
You need something built. Constructing siege equipment. Constructing siege,
Can't place that
สร้าง
constructing
there, my lord.
เกาะมา
siege equipment.
เกาะกำบัง
Can't place that there, my lord.
เออ สร้างกู พี
Constructing siege equipment. Fall in!
Attention!
Shield ready. Shield ready.
โอเค หกตัวแค่นี้ก็เพียงพอ
Shield resighting.
We await orders.
Jump to it!
We are under. My bow is yours.
Archers!
Arrows ready. Not arrows. We are on our way.
ขึ้นเลย
Leaving now.
Ready, sir. Hogs!
อื้อหือเกาะ
Shield ready. Ballista ready.
You have some.
Your command?
We salute you.
For valor! We stand ready.
อันนี้ค่าตรงนี้ครับ
A message from the Sultan. Dove is resting. The falcon takes flight.
Can't place that there, my lord.
อืม เพราะฉะนั้นเอาเนื้อมา
Can't, not, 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 not,
ตอนนี้มันเก็บ เนื้อได้นะครับ
not, not place that there, my lord. To run this build. What is your thing, my liege?
Ballista ready. Is that wise?
My lord, sire.
Command,
รีบไป รีบไป จังหวะนี้เราอาจจะ ฆ่าพระราชาได้นะครับ
We await your orders.
ถ้าพระราชามันชักช้าบอกเลย
Ballista ready. We'll try our best.
Me lord? Finding target instructions.
นี่ฆ่ามัน
Moving up.
มาลงมาฆ่ามันฆ่ามันปิดฉากถ้าปิดฉากตรงนี้ได้ผมก็โอเคนะครับ ผมยอมเลย
Our blades are
ราชามันหัว ร้อนอ่ะ
We await orders. Our horses
ถ้าอัศวินเราไปถึงตายนะครับ ราชามันอ่ะ ตรงนี้เราก็จะไม่เสียเวลามาก ในการเก็บมันเฮ้ยมันใกล้ตายตายจริงๆด้วยนะเนี่ย
You have something in mind?
เอาดิเอาดิครับ เอาดิครับโอ้โหแม่งโคตรถึก
What is your thinking?
อันนี้มันยังไม่ตายเหรอเนี่ยอืมไอ้เครื่องนี้นี้ก็ยิงครับ
Ballista
เอ้ย มาดิลงมา ลงมาดิพี่
My liege?
ลงมาลงมาก็ ลง มาลงมาเย้
A message from the Sultan. As all must sleep the sleep of the ancients,
เฮ้ย เก็บเร็ว บอกเลยงานเร็ว ไม่ต้องถึงแล้วไม่ต้องถึง
so must the poor Sultan.
เออตายหาหมดครับบอกเลยว่างานเร็ว
A message from the Lionheart.
มาก
Good work, my lord.
ได้เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้
We are royally impressed at your accomplishment.
เพื่อนชมครับเพื่อนชม
Not enough workers available to run this building.
งานเร็วอะ เอาแล้วครับผม ว่านี้ถ้า งานเร็ว
Wood needed.
Our granary stocks are growing, sire.
อืมไม่มีเหรอ ไม่มีกูสร้างได้ โอ้แต่นี่มันก็บุกมาเหมือนกันครับ นั้นก็อย่าประมาทครับ
Stone needed. Stone needed.
เออไม่มีใช่ไหมซื้อได้เงินกูเยอะตอนเนี้ย โอ้มันเตรียมบุกเลยนะ ถึงเราจะแบบพลธนูพลธนูอะไรเราจะตายหาหมดแต่ก็โอเคนะผมว่า ก็ไม่ได้เลวร้ายเพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นเกมที่ยื้อมาก
What is your thinking?
โอเคครับเดี๋ยวผมจะบูรณะ ทีมผมก่อนนะครับว่า ให้มันแบบโอเคโอเคนะเดี๋ยวผมจะตัดกลับมาอีกทีนะครับถ้าให้ผมแบบนั่นนะมันก็จะนานครับ
My liege?
Two hours later.
Sire.
เอาละครับผมผมก็สร้างบูรณะเสร็จแล้วนะครับเมืองเขามันก็โดนโจมตีอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเพื่อนเรานะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะตีไม่แตกรอเราตีแตกเท่านั้นครับมันถึงจะตีแตกได้ แต่ก็ถือว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมนั้นได้เยอะมากพอควรครับ เกมมันย่นระยะเวลามันมามากแล้วนะเพราะว่าเราตีทางนั้นแตกโดยเร็วนะ แต่เราก็ต้องใช้ในความแบบ ทุนนิยมในการบดขยี้อยู่ดีครับผมคิดว่าน่าจะบดขยี้ยากอยู่นะเนี่ย ด้วยฐานด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยธนงธนูเขายังเหลือเยอะ ผมจะตีจากทางนี้ครับ แล้วก็เข้าไปทางให้เอาพี่อ้วน ใช้ทุนนิยมพี่อ้วนสักร้อยกว่าตัวในการบดขยี้เขาครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขอสร้างอีก ขอเก็บเงินอีกสักแป๊บนะครับ เมืองเรากำลังเจริญจะโตเลย โอเคครับ
A few moments later.
เอาแล้วนะครับผม
Troops needed, sire.
เตรียมตัวบุกกันได้เลยครับ
You need something built.
พี่อ้วนเราได้ร้อยกว่าตัวแล้วนะครับ
Moving to site.
ผมจะตีเมืองนี้ ตีตีป้อมนี้ ตีป้อมนี้ให้แตก แล้วใช้พี่อ้วนในการบดขยี้ ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอครับ เงิน ห้าพัน นี้ผมจะขายทั้งหมด
Not enough goods.
เพื่อในการบดขยี้พี่อ้วนทันทีครับ
What do you need? Maceman.
หกสิบตัว นี้อีกหกสิบตัว
Our tools are ready.
มาครับ เตรียมแซงกับสร้างแคตตาพุทยิงตรงนี้
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
มันยิงไม่สนครับ ไม่สนน้ำสนเนื้อ
Constructing siege equipment.
สนอะไรทั้งนั้น นี่
Hold, my lord.
Yes, boss.
มาห้าสิบสองตัว
Gold needed.
มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรขายได้
Yes, boss.
เพิ่มมาอีก ไม่มีตังค์อีกไหม พอ ไหมเนี่ย ไม่พอ
Recruits needed, sire.
ไม่พอกูขาย ของกูเยอะเว้ย
Yes,
ซื้ออีก
boss.
Needed, sire. Weapons
โอเคครับร้อยห้าสิบเก้าตัว
Need some muscle? Move, you dogs.
Trebuchet ready, sir.
มา ยิงป้อมนี้ก่อนนะครับ
Calculating.
เปิดทางนะครับ เพื่อนเรามันมันรวยก็จริงครับ แต่ว่ามาดูเงินครับ เงินตอนนี้เราเหลืออยู่หกร้อยเงิน เงินไอ้ไอ้เพื่อนเราอยู่เจ็ดพันเลยนะ โคตรรวย
Trebuchet ready, sir.
Feel the power.
หืมจ ริง โอ้โหพอเปิดทางครับ ผมสั่งบุกเลยนะ
A message from Saladin.
พี่อ้วนมาทางนี้มา
Ah! You are indeed a thorn in my side.
เออ ตายแน่ล่ะ ผมแบบป้อมนี้ผมเกือบจะแตกนะครับ
Shield ready.
เอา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 สั่งลงอะไรล่ะ
Shield resighting.
ดูแล้วทางนี้มันก็จะมาบุกเราครับ เราไม่สนใจครับ
Trebuchet ready, sir.
บุกมันตรงนี้แหละ
Yeah.
คนเขาเยอะอยู่นะ ไม่ คิด
We are the macemen.
ผมคิดว่าพี่อ้วนน่าจะเอาอยู่นะร้อยหกสิบกว่าตัวเนี่ย สักสามสิบตัวไหม
Not enough gold.
Bravo.
สามสิบตัวก็ได้วะ
Not enough goods.
กันเหนียว
Yes, boss.
Weapons needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed.
Yes, boss.
Recruits needed, sire.
เฮ้ยมึงก็ ถึกจังวะ
Recruits needed.
Once more.
Recruits needed.
พ่อมึงอะ
Weapons needed.
ตั้งด้วยไว้เป็นเนียมเหรอ
Need some muscle? What? All that way?
Trebuchet ready, sir.
ตั้งยังไงเราก็ต้องยิงต่อครับ
Calculating.
เออ โอ้โห
Buildings are on fire, sire.
Your Grace.
ผมไม่สร้างไอ้นี่แล้วนะเนี่ย
Our food stocks are dwindling, my liege.
ตัดสินใจไม่สร้างอันนี้ละ โอเค
This building is currently...
How can we help? That's a fair distance.
มาดิ ถ้ามึงจะถึกขนาดนั้นสั่งยิงต่อแล้วนะ
What?
รอป้อมเปิดเมื่อไหร่เปิดแล้ว
Trebuchet ready, sir.
ยิงประตู ยิงประตูแตกเมื่อไหร่บอกเลยครับเละแน่ เพื่อนเราก็หนุนหนุนช่วยดีอยู่นะส่งแรงหนุนช่วยดีอยู่แต่แบบมันก็เป็นแรงหนุนที่แบบ
Yes, boss.
ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ ทหาร ว้าวเยอะอ้าวแตกแล้วอย่างนี้ครับ
What do you mean, Maceman?
A message from Saladin.
My forces have struck another blow against you.
ยี่สิบสอง ร้อยเจ็ดสิบเก้าตัว ขึ้นเลย
This is but the beginning of the end for you, my friend.
มาเว้ย ดูครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ
Yes, boss. They
ขึ้น
dead them.
จะสร้างป้อมปิดนะมึงนะ โอ้โคตรหนืดหนืดทรายนะ ครับได้วิ่งแล้วได้วิ่งแล้วทุบทุบ ลูกเล็กเด็กแดงกระทุบโอ้โหคนนี้แม่งวิ่งหนีแล้วลูกลูกวิ่งหนีนะครับ ยาย มาครับ
Yeah. We are the macemen.
ยังยังยังมึงเดินช้ายัง
What do you need? They're chicken feed.
ยัง
Need some muscle. What?
มึงยืนทำแข็งทำไมไปไปช่วยเขา
They're chicken feed. Yes, boss.
กูก็เป็นเส้นเป็น สายเลยนะนี่ก็อัศวินจะส่งเข้ามา
A message from Saladin.
Hmm.
ไม่รู้มันจะยิงทางไหนดีเอาดิ
The situation looks grave indeed.
เอาดิครับ จริง
Maybe a change of plan is needed.
เฮ้ยโดนไฟครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุนนิยมครับ
We are the macemen. What do you need?
อย่าไม่เยอะแล้วกัน อย่าไม่เยอะ
They won't know what it's some muscle.
Need There.
Dead.
เอ้ยบุกไปหาราชาให้ได้
What?
โอ้ยสุดท้ายทุนนิยมก็ชนะเว้ย
Yes, boss.
ย่า
Yeah.
โอ้ราชาตายละตายละโดนพี่อ้วน
A message from Saladin.
You are mighty in battle,
เจริญ มากครับตอนนี้เราเจริญนะเขาก็เจริญเช่นกันครับ
but are you just as well? I put myself at your mercy.
โอเคครับผม
A message from the Lionheart.
ก็จบสักทีนะครับกับด่าน
Good work, my lord.
นี้นะครับก็ถือว่าเอาเรื่องไหมก็
We are royally impressed at your accomplishment.
นิดนึงเพราะว่าเมืองเหลืองเนี่ยมันตีแตกยาก เราก็ตายไปร้อยกว่าตัวนะแต่เขาเนี่ยตายไปเยอะอยู่เช่นกันนะครับ น้ำเงินเนี่ยมันเดินมาให้เราฆ่าตั้งแต่ต้นเลยนะมันก็เลยชนะง่ายนะนะ โอเคครับผม ผมก็จะขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันด่านที่สามสิบเอ็ดนะครับผม Winning ดันครับ